ครับสวัสดีครับผมจ่าอากาศตรีเดชาพล จ้อยจำรัสครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวยุวดีวรรณ จ้อยจำรัสค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงกนกรัตน์ จ้อยจำรัสค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับพอเด็กๆได้เรียนรู้จากการอ่านการท่องอย่างเงี้ยครับน้องก็จะมีความตั้งใจมากขึ้นครับว่าอยากจะอ่านให้จบบทนี้เพื่อจะไปอีกบทหนึ่ง หรือว่าแบบว่าจะได้แข่งกับเพื่อนว่าช่วยแบบแย่งกันอ่านอย่างเงี้ยครับว่าตัวเอง มีความการอ่านที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ น้องก็ชอบครับ เห็นว่าอวดตลอดเลยว่าแบบตัวเองท่องจบบทนี้แล้วตัวเองแซงเพื่อนแล้วอะไรเงี้ยครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับ ก็แต่ก่อนครับน้องอ่านไม่ค่อยเก่งครับแต่ช่วงหลังมาหลังจากได้ทำกิจกรรมที่โรงเรียนมากขึ้นเนี่ยครับน้องก็มีการอ่านการเขียนที่ดีขึ้นครับแล้วก็มี พวกท่องเลขสูตรคูณอะไรเงี้ยครับมีความคิดเร็วขึ้นครับท่องทำได้อะไรเงี้ยครับ มีการพัฒนาการเรียนรู้ที่ดีครับ มีไหวพริบด้วยครับดีครับ ก็ น้องอโปจะชอบมาอวดบ่อยๆว่าชอบเล่นกับครูคนนี้ชอบกิจกรรมนี้อย่างเงี้ยครับ น้องก็มีความอยากมาโรงเรียนตลอดครับ ชอบไปเล่นกับเพื่อนชอบเล่นกับครูชอบ กิจกรรมต่างๆก็เอามาเล่าให้ที่บ้านฟังครับ น้องอโปก็ อยากเล่นที่โรงเรียนตลอดครับอยากเรียนอยากเล่นอยากมา